อีซูซุครับ คือตำนานมวยรอบที่ยิ่งใหญ่และยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์วงการมวยไทย ยี่สิบสี่ ปีที่อีซูซุครับสร้างสุดยอดนักมวยไทยประดับวงการ แชมป์อีซูซุครับจะเป็นตัวแทนนักมวยไทยเข้าสู่การแข่งขันมวยไทยโลก ไทยไฟ ปี สองพันสิบเอ็ด เข้มศิษย์สองพี่น้องแชมป์อีซูซุครับครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ครองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปี สองพันสิบสอง สิงห์มณีแก้วสำริดแชมป์อีซูซุครับครั้งที่ ยี่สิบสอง ครองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปี สองพันสิบสาม ฟ้ามงคลสจแดนระยอง แชมป์อีซูซุครับครั้งที่ ยี่สิบสาม สร้างผลงานทะลุประวัติศาสตร์แข่งขันหกไฟชนะน็อกรวดทั้งหกไฟ และครองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นปีที่สามติดต่อกัน ฟ้ามงคลสจแดนระยองความภูมิใจของศึกอีซูซุครับ ดาวรุ่งซุปเปอร์สตาร์ไทยไฟ ที่ได้ร่วมทีมกับอีกสองแชมป์ที่ได้ครองถ้วยพระราชทาน ยอดแสนไกลแฟร์เท็ก แชมป์ไทยไฟท์ สองพันสิบสาม ถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสุดสาครสอกลิ่นมี แชมป์ไทยไฟท์คาดเชือก สองพันสิบสาม ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร นี่คือบทพิสูจน์ความเหนือชั้นของแชมป์มวยรอบอีซูซุคัพมวยรอบอันดับหนึ่งของสยามประเทศวันนี้ศึกแห่งโอกาสและศักดิ์ศรีซุปเปอร์สตาร์คนต่อไปจะมีเพียงหนึ่งเดียวที่จะก้าวสู่บันไดแชมป์อีซูซุคัพครั้งที่ ยี่สิบสี่ ศึกอีซูซุดีแม็กซ์ซุปเปอร์ปิกอัพซุปเปอร์มวยไทย พบกับ ฝ่ายแดง เอกชนะชัยแก้วสำริด ฉายา หมัดเพชรฆาต ฝ่ายน้ำเงินชนะจน พี เค แสนชัยมวยไทยฉายาจอมยุทธจากเมืองช้าง แชมป์อีซูซุคัพ จะได้รับเข็มขัดแชมป์อีซูซุคัพครั้งที่ ยี่สิบสี่ ศึกอีซูซุดีแม็กซ์ซุปเปอร์ปิกอัพซุปเปอร์มวยไทย รถปิกอัพอีซูซุดีแม็กซ์ปาร์คและเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า สองล้านบาท พร้อมสิทธิ์เข้าร่วมชิงชัยในศึกอีซูซุคัพซุปเปอร์ไฟท์เพื่อเป็นตัวแทนเข้าสู่ศึก ไทยไฟท์ สองพันสิบสี่
ผู้ฝึกสอนก็คือธวัชชัยแก้วสำริด สู้กับน้ำเงินครับมุมน้ำเงินก็คือชนะจน พี เคแสนชัยมวยไทยนายสุรัตน์ศรีมาลาครับ จากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์คุณพ่อสมศักดิ์คุณแม่ทวีครับ กำลังศึกจบชั้นป.ตรีแล้วนะครับผ่านสังเวียนเลือดมาเก้าสิบครั้งชนะหกสิบแพ้ยี่สิบห้าเสมอห้าล่าสุดชนะน็อกยกห้าปีใหม่จิตเมืองนนท์มีคุณสมชายเทศรุ่งเรืองครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเทรนเนอร์ก็คืออนุสรณ์จันจันทาครับไปพบคุณสมิงขาวคุณประสิทธิ์เรียนเชิญครับ
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับของคู่ชิงชนะเลิศของมวยรอบอีซูซุครั้งที่ ยี่สิบสี่ รางวัลชนะเลิศนี่หนึ่งล้าน รถอีซูซุหนึ่งคัน วันนี้ฝ่ายแดงนะครับเอกชนะชัยมองเทพธนบุรีหรือว่าแก้วสำริดวันนี้รองดาบนะครับ รองดาบในนามของมองเทพธนบุรีก็มีเงินอัดฉีดให้ สองแสน บาทเลยนะครับถ้าคว้าแชมป์มวยรอบแล้วก็ประธานของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีก็ท่านดรชาญชัยชัยรุ่งเรืองผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับ ท่านดรบางออนเบญจาธิกุลอีกท่านหนึ่งนะครับวันนี้ช่วยกันลุ้นแล้วก็นักมวยฝ่ายน้ำเงินวันนี้นะครับก็คือชนะโจรวันนี้รองผู้กำกับนะครับนรินทร์อาอารีวงศ์สน.มักกะสันให้การสนับสนุนชนะโจรพีเคแสนชัยมวยไทยยิมแล้วก็พันตำรวจโทสรศักดิ์สนวัด พญาไกรนะครับดูแลชนะโจรพีเคแสนชัยมวยไทยยิมด้วยครับ
เอาละครับมาดูเส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศของเอกชนะชัยครับซึ่ง ขึ้นเวทีในนัดเปิดสนามแล้วก็ปิดสนามวันนี้เลยครับ นัดแรกนี่ชนะคะแนนชาญชัยสิทธิอิติโอ้ยดูครับยันหมอนยันหลักครับ ลอยทั้งตัวเลยครับ
เหินเหินเหินเล่นลูกเหินไปแล้วนะครับต้นยก
อ้าวตามต่อนะครับเส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศครับของเอกชนะชัยนัดแรกชนะคะแนนชาญชัยสิทธิติสุขโตครับ ยี่สิบแปดกันยายนหลังจากนั้นมาชนะคะแนนปีใหม่ จิตเมืองนนท์ครับแล้วก็รอบแรกนัดสุดท้ายนี่พลิกล็อกนะครับแพ้คะแนนให้กับเจนรบ ตัดเชือกชนะคะแนนยอดพยัคฆ์ก้าวไกลยิมครับนั่นคือเส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศของเอกชนะชัย ส่วนทางด้านของชนะจนหรือว่าออมสินเล็กนะครับชนะจนพีเคแสนชัยมวยไทยยิม นัดแรกนี่พลิกแพ้กับยอดพยัคฆ์ก้าวไกลยิมครับ แล้วก็ นัดที่สองมาชนะน็อกอนันตเดชเพชรสุภาพันธ์ยกสาม รอบแรกนัดสุดท้ายชนะคะแนนทะเลทองสอธนาเพชรแล้วก็ตัดเชือกชนะคะแนนปีใหม่ สี่ไฟ ชนะสามแพ้หนึ่งทั้งสองคนครับ
รูปร่างนี่น้ำเงินเตี้ยกว่านิดนึงแต่ว่าครบเครื่องนะครับเสียแขกนี่ลุ้นตลอดเลย ไม่ต้องห่วงซ้อมอยู่ที่สิบสามเหรียญพระรามเก้านะครับโดยคุณสมชายนิติวรรณกุลวันนี้ขนมาเพียบเลยจะเป็นแสงมานีใครๆกันนี่มากันเติมแม้กระทั่งแสนชัยยังมาลุ้นเลยนะครับวันนี้แล้วก็ฝากนิดนึงว่า เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เชิญชมวันทรงไทยวันท้องถิ่นวันที่สิบแปดมีนานะครับรายการนี้ก็มีทักษิณเล็กสิทธิวัฒน์กับลำน้ำมูลศักดิ์ชัยโชติโอ้คู่มวยดีมากนะครับสิบแปด รายการนี้ที่มิ่งเมืองอำเภอเมืองนะครับจังหวัดสกลนครครับ
ครับกลับมาที่บนเวทีครับ บรรยากาศภายในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้วันนี้ต้องบอกว่าแน่นขนาดนะครับกองเชียร์นี่ขนกันมาเพียบทั้งสองฝั่งพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูยกต่อไป
โชคอัพพารากอนครับโชคอัพมาตรฐานคุณภาพระดับผู้นำและ และโลกบารถยนต์ตองหนึ่งที่หนึ่งของโลกหมาโดยบางกอกออโต้พาร์ท ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ครับสุดยอดน้ำมันอเนกประสงค์จากสหรัฐอเมริการับประกันคุณภาพโดยเกรียงไกรวัฒนากรุ๊ป สมุนไพรจีนบำรุงร่างกายเกี่ยวเจิ้งปู่เซินเกี่ยวหนังนึกถึงปู่เซินต้องเกี่ยวเจิ้งศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่ติดตามชมยกต่อไปครับ
มาเริ่มกันต่อยกสองนะครับแล้วก็วัน ในศึกวันมหาวชิราวุธนะครับในวันที่ที่สามสิบมีนาโรงเรียนมหาโรงเรียนมหาวิทยาลัยวุฒิสงขลานะครับรายการนี้สุดยอดจัดดีมากท่านนายกวุฒิชัยนะครับสุนทรนนท์แล้วก็สุวิทย์พิทักษ์ธรรมนะครับจัดสุดๆเลยทีเดียว
โอ้โห เริ่มเข้มข้นเร้าใจมากขึ้นเรื่อยๆครับคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบอีซูซุครั้งที่ยี่สิบสี่แดงเอกชนะชัย น้ำเงินชนะจนครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าปอนด์เป็นมวยจากสองค่ายใหญ่ๆเลยครับ แก้วสำริดที่ผ่านมาต้องบอกว่าคว้าแชมป์มวยรอบในการศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างนี้มานักต่อนักแล้วนะครับ
โอ้ หกเขมรตีลังกาไปทั้งคู่ โอ้ดีว่าขอบเวทีกว้างนะครับถ้าขอบเวทีแคบนี่เรียบร้อยลงมาข้างล่างเลยโอ้โหนี่แหละคู่ชิงชนะเลิศของมวยรอบ เงินหลายๆล้านนะครับอีซูซุ ฝ่ายแดงเอกชนะชัยนะครับน้ำเงินชนะจน
ต่างคนต่างทุ่มเทเลยครับ เป็นเกียรติประวัติครั้งใหญ่ในชีวิต ชนะจนนั้นต้องบอกว่าเส้นทางบนสังเวียนที่ผ่านมายังไม่เคยประสบความสำเร็จมาก่อนในขณะที่เอกชนะชัยเคยเป็นแชมป์ของเวทีมวยราชดำเนินนะครับเคยเป็นแชมป์ของเวทีมวยราชดำเนินมา
ดวง แล้วก็ทางค่ายนะครับของแก้วสำริดต้องยอมรับว่ามวยรอบนี้มักจะคว้ามาตลอด แม้กระทั่งอนุวัฒน์แก้วสำริดด้วยครับแล้วก็อย่างสิงห์มณีอย่างนี้นี่
กลางเวทีครับเตะพับในครับชนะจน เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ ก่อนเข้ามวยรอบเนี่ยนะครับก่อนเข้ามวยรอบอีซูซุชื่อเดิมก็คือออมสินเล็กนะครับออมสินเล็ก เอาแล้วครับขวาในได้ใช้แขนซ้ายล็อกไว้
รูปร่างเสียเปรียบ ซ้อมอยู่ที่คุณสมชายนิติวรรณกูลสิบสามเหรียญพระรามเก้ามีทุกที่ว่างั้นเถอะ น้ำใจมหาศาลว่างั้นคุณสมชาย
มาหมดครับวันนี้แสนชัยปกรณ์ไทยแลนด์แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งจะเข้ามาอยู่ในสังกัดพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับวันฉลองครับ
อ่ามาแล้ว
แล้วก็ที่เพิ่งจะไปชนะที่ญี่ปุ่นมาครับกงจักรด้วย
โอ้โห ชิงชนะเลิศมวยรอบ ขึ้นอยู่กับการฟิตซ้อมและข้อสำคัญอยู่ที่บุญวาสนาด้วยนะเออ
เอาละครับต่างคนต่างไม่กล้าที่จะผลีผลามเท่าไหร่ช่วงชกทางด้านของชนะจนอาจจะเสียเปรียบนิดนึงนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ามาถึงนาทีนี้ครับ มาถึงรอบชิงชนะเลิศได้นี่ไม่ธรรมดานะครับต้องบอกว่าฟอร์มไม่ธรรมดาครับขวางหน้าและดันแทงเข่าซ้าย เอกชนะชัย บนเวทีครับบนเวทีกรรมการอัศดาวุฒิพิลาวันครับกรรมการยอดเยี่ยมคนล่าสุดหมดยกพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
เหล็กซาเทคตราดาวครับไม่โกงความหนาหลังคาตราดาวเป็นเจ้าแรกที่รับ ไอ เอส โอ และมกศูนย์ สี่ สี่ ห้า สอง แปด ห้า ศูนย์ เก้า และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ฮิโนต้าเครื่องยนต์ปั๊มน้ำดีเซลสูบเสียงเล็กที่สุดในประเทศไทยฮิโนต้าสำหรับการเดินโยจริงติดต่อศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า แป้งขนมจีนพอทอทอครับคุณภาพเยี่ยมผลิตเส้นได้เยอะสั่งซื้อได้ที่ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สาม สอง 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 ห้าครับติดตามชมยกต่อไปครับ
ศึกมวยมหากุศลคนรักวังหินบวกเกียรติเพชรนะครับร่วมกับเกียรติเพชรครับหน้าเวทีมวยชั่วคราวข้างธกสวังหินอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับจัดโดยสจวุฒิเดชทองพูนครับ มวยดังๆทั้งสิ้นครับเมืองไทยกับนวพลสิบแสนกับฤทธิชัยแล้วก็เจมส์ศักดิ์กับวีรพลเล็กครับ
มาลุ้นกันบนเวทียกสามคู่ชิงชนะเลิศของอีซูซุครั้งที่ยี่สิบสี่ยกนี้เอาตัวแล้วนะครับเอาเรื่องแล้ว ยกนี้ทั้งคู่หาเรื่องระหว่างเอกชนะชัยกับชนะจน
นี่แหละครับ เริ่มเข้มข้นแล้วครับอ้าวเอกชนะจนตั้งรับขวางหน้าไว้ ชนะจน ใช้แขนครับรัดล่างได้เด้งตีแล้วก็เนี่ยครับพลิกเหลี่ยมหาเหลี่ยมอยู่ครับ โอ้โห ต้องบอกว่าติวกันมาเป็นอย่างดีเลยครับ
โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอกชนะชัยมองเทพธนบุรีรองน้ำอาชีพสองแสนถ้าได้แชมป์มวยรอบอีซูซุ
แล้วถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับชนะจนนั้นตัดผม ข้างๆเนี่ย ใส่คำว่าอีซูซุรอไว้เลยครับ
โอ้โห
แต่ว่าจะได้หรือไม่เดี๋ยวต้องติดตามต่อไป
นี่แหละครับคู่ใหญ่แต่ว่าสุดยอด น้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบโอ้โห ลุ้นกันเต็มที่
นี่แหละครับมวยใหญ่คุณภาพครับ ศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยคัดนะครับคัดมาลุยในมวยรอบอีซูซุครั้งที่ยี่สิบสี่ เอกชนะชัยใช้หมัดซ้าย กระแทกนำ จะเดินเข้าไปปั้มในเจอขวางหน้าดันออกและแข้งซ้ายตามครับโอ้ย
เป็นคู่ที่ดูแล้วดูโอ้ศอกซ้ายไปทีนึง อ้าวโดนเอกชนะชัยสวนเหมือนกัน
โอ้โหโต้ทุกช็อตครับทางด้านของชนะจน วงในใช้แขนขวาล็อกไว้ ดูเหมือนว่าเอกชนะชัยนั้น จะเน้นที่วงในครับแต่ว่าจะตีได้ไหม โอ้ดวลเข่ากันมันหยดเลยครับ
เป็นคู่มวยต้องยอมรับว่าสุดๆของคู่ชิง ไม่มีใครยอมใครแล้วเอกชนะชัยได้ช่วงตัวใหญ่ชนะจนได้ฝีมือเอ้ายกนี้ยกสาม
ที่ขอบเวทีนั้นโอตือจารุเมืองครับไทยแลนด์พินสินชัยฝั่งมุมแดงสีเมืองสิงห์สวนเงินพเด็จศึกพิษณุราชันอ้าว โอ้โหดูครับมิดลงไปกองอยู่กับพื้นเวทีครับ
เอ๊ะตัวใหญ่ตัวใหญ่ลงล่างตัวใหญ่ลงล่าง ชนะจนน้ำเงินนะครับเอกชนะชัยแดง
เป็นคู่ชิงที่เหมาะสมมากครับ ตั้งแต่รอบแรกมาจนถึงนัดชิงชนะเลิศยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนอกจากวันนี้วันเดียวเท่านั้นครับที่บนเวที
อ่อนนมอ่อนไข่อ่อนเนื้ออ่อนใจอ่อนกำลังทุกอย่างเรียบร้อยขออย่าให้อ่อนสี่ห้าอย่างนี้แล้วกัน
อยู่ในช่วงท้ายๆแล้วครับหมดยกครับหมดยกพักสักครู่เดี๋ยวกลับมา
โอ เอ็ม จี ครับโอ้ my god สุดยอดอาหารเสริมสำหรับผู้ชายมั่นใจได้เต็มที่มีดีทุกลีลาหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปสังเกตง่ายว่ากระปุกสีน้ำเงินต้อง โอ เอ็ม จี และ ซี ที ซี ซี แต่เร็วทันใจทุกบ้านปลอดภัยช่างเดียวให้เป็นอันดับหนึ่งสินค้าดีมีมาตรฐานต้อง ซี เท่านั้นติดตามยมยกสี่ครับ
มาลุ้นกันต่อบนเวทียกสี่ยกนี้เป็นยกที่ต้องถือว่าเป็นยกที่มหัศจรรย์แล้วเพราะว่าใครทำยกนี้นี่มีโอกาสได้เปรียบเลย
เอาละครับน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งอ้าวตั้งรับแล้วก็รอโต้กับแข้งขวา ชนะจนนั้นได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาครับวงในขวางหน้าไว้ใช้แขนซ้ายขวาง ขวางเอกชนะชัย รอในโอ้ยโดนอะไรครับ อ้าวโดนอะไรครับ
อ้าว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับกรรมการกำลังตัดสินอยู่
อัศดาวุฒิอัศดาวุฒิดูเอาเรียกพี่เลี้ยงขึ้นมาก่อน
ขอเวลานอกนะครับพักขอเวลานอกครับ
ต้องพักเออจะได้อันนี้นี่ภาพช้ามาแล้วนะครับ มาดูนะครับโดนอย่างไรโดนหรือเปล่า ดูนะครับดูลูกนี้ดูลูกนี้ แม่เหน็บ ก็
ทางไปเข้าไปในกระจับจริงๆอันนี้ก็มีการ
เอา ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ให้นักมวยนั้นได้มีโอกาสแก้ตัวพัก
เอาขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว
ครับผมเอางั้นว่าต่อเลยครับว่าต่อห้านาทีก็คงจะพอเพียงครับเอาคุณจะมีข่าวเชิญ
เอาแข่ง เอา แล้ววันนี้ในศึก ศึกวันราชันมหากุศลนะครับวันนี้ที่เวทีชั่วคราวโรงเรียน พนมเบญจพนมเบญจานะครับเทพนมกระบี่มีจรวดทองกับ เก้า เอ แสงมรกตเฉลิมพลท้าทานกับยอดมนุษย์พิชัยราชานนท์จะอ้าวบนเวที
เอาละครับกลับมาแข่งขันต่อ ทางด้านของเอกชนะชัยครับพร้อมแล้วครับลุยต่อครับ แข้งซ้ายนำเข้าไป อ้าวตัดล่าง
แม่พอไปพักขึ้นมานี่ล้มแล้วนะครับ ล้มลงไปนั่งแล้วทางเอกชนะชัยชนะจนต้องระวังนะครับระมัดระวังเลยทีเดียวครับ ใต้ขอบเกงไม่เอานะครับใต้ขอบเกงไม่เอาต้องระมัดระวังตัวแจเลยนะครับอย่าไปตี ไม่ได้เลยครับลูกครับดอกไม่ได้ด้วยนะครับชนะจน
ตั้งรับขวางหน้าไว้ขวางไว้ชนะจน อ่า มีครบทุกรถครับแข้งขวาโอ้เอกชนะชัยเกี่ยวได้ดันเข้าเชือกอ่า โอ้โหต้องบอกว่าเร้าใจทุกวินาทีจริงๆครับ และเป็นยกที่สำคัญด้วยครับยกสี่ครับ
เข้ามาก็จริงแต่ยังทำไม่ได้ โดนเนี่ยพลิกมานิดนึงล็อกเลยเตี้ยกว่าแต่ล็อกแข็งมากเลยนะครับชนะจน เอกชนะชัยเดินก็จริงแต่ว่าพอเริ่มมาต่อยยกสี่ทำอะไรชนะจนยังไม่ได้เลยนะครับตอนนี้
นี่แหละครับวงในพยายามขวางหน้าไว้ ชนะจนต้องบอกว่านิ่งมากครับวันนี้นิ่งมากตั้งรับแล้วรอโต้อ้าวโดนหมัดนิดนึง อ่าโดนหมัดน้ำกระจายเหมือนกันครับเมื่อสักครู่
ไม่เดินแล้วนะครับเอกชนะชัยชนะจนก็ อาศัยสมองคอยออกข้างนิดนึง นานๆก็ หยอดไปทีละเม็ดสองเม็ดเจาะยางทีนึง เอกชนะชัยได้เข่า ล็อกได้นะครับแต่โดนขวางหน้าไว้
เนี่ยครับวงใน ชนะจนขวางหน้าไว้ได้ตลอดแล้วครับ เอกชนะชัยยังเกาะในตีไม่ได้หมดยกที่สี่เดี๋ยวกลับมาครับ
ด้านขวาครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แจกมากกว่า ห้าหมื่น รางวัลทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นแจ็คพอตใหญ่ ยี่สิบ ล้านบาทเพียงเขียนข้อความวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง สูงพร้อมชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ด้วยลายมือเท่านั้นครับพับสายฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่งกล่องรับชิ้นส่วนหรือตู้ปอน หนึ่งห้าศูนย์ปตทคลองด่านกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์จับรางวัลทุกวันที่ห้าของเดือนอยากรวยอยากคุ้มต้องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ชีวิตไม่มีลิมิตติดตามชมยกสุดท้ายครับ
มาลุ้นกันชิงดำยกสุดท้ายนะครับของคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบอีซูซุ ฝ่ายแดงคือเอกชนะชัยน้ำเงินชนะจนมาดูว่ายกนี้ใครทำจะเข้าตากรรมการนะครับมาวัดใจวัดดวงของอ้าวล้มไปแล้วนะครับทางชนะจน
วัดกันที่ยกนี้แหละครับว่าแชมป์อีซูซูคนที่ยี่สิบสี่จะไปอยู่ที่ไหนบรรพตพิสัยนครสวรรค์หรือว่า อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ ชาวบ้านสี่เหลี่ยมนี่มากันเพียบครับ มาให้กำลังใจกับลูกหลานของเขาชนะจนพีเคแสนชัยมวยไทยยิม แข้งขวาลำตัว วงในขวางหน้าตีตีเอาละครับไม่มีใครยอมใครแล้ว
โอ้โหไม่มีใครยอมใคร มาดูนะครับ ฝ่ายแดงถ้าวันนี้ชนะเลิศนะครับทางรองดาบนะครับในนามของกองเทพธนบุรีมีเงินอัดฉีดให้ สองแสน บาทนะครับ สองแสน บาท มาดูว่าใครจะเข้าตากรรมการนะครับระหว่างเอกชนะชัยกับชนะจน
เอาละครับตอนนี้ต่างคนต่างมั่นใจแล้วครับ ยืนกันคนละมุมแล้วครับห่างกันสองวาสามศอก หนักใจกรรมการให้คะแนนทั้งสามท่านแล้วครับประภัยประเทศธันวุฒิรังรองอนุสรณ์และก็ธวัชชัยทองฤทธิ์
เวลานี้ต้องยอมรับว่าอึดอัดอึดอัด ทั้งฝ่ายเอกชนะชัยแล้วก็ ชนะจนนะครับ เพราะว่าทางชนะจนนี่มาโดนลูกตรงนั้นน่ะที่คารากาซังที่ว่าเรื่องกระจับนะครับ
นี่แหละครับ ต่างคนต่างคุมรูปมวยนะครับ เพราะกลัวจะพลาดเหมือนกันครับในช่วงท้ายๆ อึดใจเดียวครับอึดใจเดียว แชมป์จะไปอยู่ข้างไหนครับมุมแดงหรือมุมน้ำเงิน
นิดเดียว เหลือเวลาอีกไม่เกินนาทีนะครับเราจะได้รู้กันว่าคู่ชิงชนะเลิศ ของมวยรอบอีซูซุเงินหลายๆล้านนะครับครั้งที่ยี่สิบสี่ ตกอยู่กับชนะชัยเอกชนะชัยฝ่ายแดงหรือว่าชนะจนฝ่ายน้ำเงินนะครับ
นั่นแหละครับ ที่ผ่านมาอย่างที่เรียนกับท่านผู้ชมไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าแก้วสำริดนี่คว้าแชมป์มวยรอบมาแล้วหลายต่อหลายครั้งในขณะที่ทางด้านของชนะจนครั้งแรกในชีวิตจะประสบความสำเร็จหรือไม่หมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการครู่เดียว
เดี๋ยวก็รอนิดนึง
กรรมการรวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้กับทางด้านของชนะจนครับ
น้ำเงินนะครับน้ำเงิน
เนี่ยครับกรรมการดัชราวุฒิพิลาวันนะครับรวมคะแนนแล้วชูให้กับทางด้านของชนะจน พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ เป็นฝ่ายชนะคว้าแชมป์มวยรอบอีซูซุเจ้าตัวถึงกับหลั่งน้ำตาเลยนะครับดูเหมือนว่าจะร่ำไห้ด้วยครับ
แม่ต้องยอมรับว่า
ได้ผู้ชนะแล้วนะครับนั่นก็คือชนะจน พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ส่วน รองแชมป์ก็คือเอกชนะชัยแก้วสำริดครับ ผมจะขออนุญาตพูดถึงรางวัลนะครับที่ผู้ชนะจะได้ในวันนี้ครับเป็นเข็มขัดแชมป์อีซูซุครั้งที่ ยี่สิบสี่ หนึ่งเส้นรถปิกอัพอีซูซุ All New D-Max นะครับหนึ่งคัน เงินสดหนึ่งล้านบาทนะครับ และผู้ชนะยังได้ไปต่อยอดในมวยไทยไฟท์นะครับแต่ว่าต้องผ่านรอบคัดเลือกไปก่อนนะครับโอกาสนี้จะขออนุญาตเรียนเชิญมิสเตอร์เอชนาคางาวะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดได้คาดเข็มขัดให้กับแชมเปี้ยนมวยรอบอีซูซุครั้งที่ ยี่สิบสี่ ชนะจน พี เค แสนชัยมวยไทยยิม